สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้เราคุยกันในเรื่องของการวิเคราะห์ผื่นผิวหนังนะครับ ตอนที่ สี่สิบสอง แล้วนะหลายหลาย อี พี แล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ไลฟ์ใน Prism นะครับ อันนี้เป็นรูปมือนะครับของคนไข้นะครับที่มาที่โรงพยาบาลนะ ในต่อต่ออาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนอยู่ใน ช่องสีแดงเนี่ยก็จะชัดหน่อยนะครับ เพราะไลฟ์ใน Prism นะครับ จะเห็นว่ามือทั้งสองข้างนะครับ เป็นที่ด้านหลังมือสองข้างนะครับ มาที่นิ้วด้วยนะครับ ถ้าใครสังเกตเห็นนะครับ จะเห็นเป็นรอยแดงๆนะฮะ รอยแดงๆนะเดี๋ยวผมขยายให้ดูหน่อย อืม เป็นรอยแดงๆ เป็นปื้นๆนะครับ เห็นกันไหมฮะ อ่า ในปริซึมจะเห็นชัดหน่อย แล้วก็จริงๆเนี่ยมันมีสะเก็ดนะครับ มีสะเก็ดขุยๆ แต่ว่าคนไข้จะเหมือนคล้ายๆ ไปถูไปขัดมันออกนะครับ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นอยู่นะครับ ถ้ามีสะเก็ดอยู่เนี่ย อย่าไปทำให้มันหลุดเองโดยเจตนาของตัวเราเองนะครับ ควรจะให้มันหลุดไปเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะมีปัญหาก็คือมันจะหายช้าลงนั่นเองนะครับ ในคนที่กำลังรักษาอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเอ่อ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> คือคนไข้มาที่โรงพยาบาลนะฮะ ก็เลยถ่ายไว้แล้วก็มาให้ดูว่าเออเป็นวิเคราะห์ผื่นผิวหนังในตอนที่ สี่สิบสอง นะครับ จะเห็นสังเกตว่ามันจะเป็นรอยแดงๆเนี่ย คนไข้ก็จะมีอาการคันนะครับ เป็นหลักนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการแล้วเนี่ย ก็ต้องคุยกันยาวครับว่าเออใช้ยาอะไรมามั่งไหม กินอะไรแล้วมันผื่นมันเห่อคันขึ้นนะครับ หรือว่ามีอาการอะไรที่มันผิดปกติ ใช้สเตียรอยด์ชนิดไหน ทาถี่ทาบ่อย ทาหนา ทานานแค่ไหนมาก่อนนะ แล้วผมก็จะวินิจฉัยว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็จะมีอาการถอนสเตียรอยด์ไหม นะครับ ก็จะบอกกล่าวไปนะครับ แล้วก็จะถามต่อว่าต้องการหายขาดหรือแค่บรรเทา <laughs> เออ ส่วนใหญ่จะเป็น step นี้กันหมดเลยนะครับ แล้วทุกคนก็จะบอกว่า อ๋อ อยากหายขาดนะผมก็บอกว่า อ้าว ถ้าเกิดอยากหายขาด ห้ามหยุดยาไปเองก่อนนะครับ แล้วก็ห้ามซื้อยาทานเองนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหากันเยอะมากเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคนไข้ก็ได้รับการรักษาไปนะคนนี้เนี่ยไม่มีรูปที่หลังนะเอ่อเป็นรูปครั้งเดียวนะครับผมผมถือว่าผมถ่ายมาแล้วก็เอามาเป็นวิทยาทานแล้วกันนะคนนี้เนี่ยเป็นผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับนะไม่ใช่สะเก็ดเงินนะตรงสะเก็ดเงินเนี่ยเวลาที่รักษาไปแล้วนะครับผื่นมันจะยุบหายเรียบเกลี้ยงไป แล้วไปขึ้นจุดใหม่ ฟังให้ดีนะครับฟังให้ชัดนะครับนะ ผื่นของเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะเป็นปื้นนูนหนามีสะเก็ดสีขาวปกคลุมถูกต้องนะครับแต่เวลารักษาแล้วเนี่ยมันจะเรียบไปเลย หายเกลี้ยง ไร้ร่องรอย เสร็จแล้วพอเวลาที่มีสิ่งกระตุ้นสารเคมีระคายเคืองอดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยหรือว่าไปกินของที่แพ้ของที่แสลงของหวานนะครับของที่มีสารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอะไรต่างๆมันก็จะขึ้นพลึบขึ้นมาใหม่ นะขึ้นเร็วยุบเร็วเหมือนกันนะแล้วไม่ทิ้งร่องรอยอะไรแต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง มันจะไม่ค่อยยุบครับ ถึงรักษาไปแล้วมันก็ยุบช้าหรือว่าใช้สเตียรอยด์แรงเนี่ยเอาโอเคยุบเร็วเหมือนกันแหละ แต่มันจะไม่เกลี้ยงครับ มันจะทิ้งร่องรอยของผิวหนังที่มันเป็นรอยโรคอยู่นะจะวิธีการก็คือลูบแล้วมันจะสักๆมืออยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมีโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังอยู่เก่าแทรกซ้อนอยู่นะครับบางคนเป็นสองโรคในพื้นที่เดียวกันก็มี นะทั้งสะเก็ดเงินร่วมด้วยกับผิวหนังอักเสบเรื้อรังในชนิดอื่นๆร่วมด้วยเหมือนกันเพราะผิวหนังอักเสบเรื้อรังมีหลายชนิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการวินิจฉัยนะครับนะแล้วก็รักษามีคำแนะนำตามไปนั่นเองนะครับโดยที่ไม่มี สเตียรอยด์มีไม่มียากดภูมินะครับ แล้วก็ให้ควบคุมการกินการอยู่อย่างเข้มข้นร่วมกับการปรับเปลี่ยน ยานะครับที่จะต้องให้รับประทานนะซึ่งต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นั่นเองนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับคนไข้คนนี้เนี่ย จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นทั้งตัวหรือเปล่าแต่ว่าที่ดูเนี่ยเป็นที่หลังมือ แล้วคิดว่าตอนแรกน่าจะหนากว่านี้ครับ นะตอนนี้คือบางลงแล้วนั่นเองนะครับจากการรักษาที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างอย่างคนหนึ่งนะครับที่ใครที่มีผื่นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วมีอาการอย่างที่ผมบอกไปอันนั้นก็คือลักษณะของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนั่นเองนะครับอย่าให้ใครต่างๆนะครับที่คิดว่าเฮ้ยรักษาไม่หายไว้มันลามขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็โยนกระโถนท้องพระโรงไปครับโยนลงกระโถนก็คืออะไรฮะสะเก็ดเงินไง เพราะอะไรฮะเพราะหมอแผนปัจจุบันก็จะบอกว่าอ๋อไอ้ที่โรคคุณเนี่ยรักษาไม่หายเพราะว่าคุณเป็นสะเก็ดเงิน เพราะว่าสะเก็ดเงิน หมอแผนปัจจุบันนะใน textbook เขียนบอกว่ารักษาไม่หาย เข้าใจยังครับนะเพราะฉะนั้นกระโถนท้องพระโรงที่ดีก็คือเรื่องของสะเก็ดเงินนั่นเองนะครับใครที่โดนวินิจฉัยว่าเป็นสะเก็ดเงินแสดงว่าคุณหมอท่านนั้นเขารักษาไม่หาย แล้วปรับเปลี่ยนย้ายวินิจฉัยไปเป็นสะเก็ดเงินนั่นเองครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับดูให้ดีครับว่าคุณเป็นสะเก็ดเงินจริงหรือเปล่า นะเผื่อผมใครนะครับที่มาดูคลิปนี้แล้วผมพูดไปแล้วเหมือนไปสะกิดต่อมเอ๊ะ เออนะให้จะได้เข้าใจว่าอ๋อ ไม่ใช่สะเก็ดเงินนะครับอาจจะเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวตอบคำถามกันหน่อยเนาะ คุณวัฒนาสวัสดีครับป้าเบนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีครับ วันที่ยี่สิบสามนี้พบกันนะคะก็อีกสองวันนะครับน่าจะเป็นวันอาทิตย์เนาะครับรับทราบครับผมนะ คุณพรพิมลบอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีครับคุณหมอเข้ามาฟัง ครั้งแรกค่ะปกติย้อนหลัง อ๋อหมายถึงฟังสดใช่ไหมฮะโอเคครับรับทราบครับขอบคุณครับ เอาละครับประมาณนี้นะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะหยุดไลฟ์นะครับแล้วก็ไลฟ์อีกทีหนึ่งก็คือในวันจันทร์ตอนสองทุ่มครึ่งเรื่องการเจ็บป่วยล่าสุดของผมแล้วกันเออเรื่อง กระเพาะลำไส้อักเสบเออนะโรคยอดฮิตที่ผ่านมานะครับซึ่งผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นนะ มันก็ก็ก็เป็นจริงๆแล้วก็เป็นเชื้อเดียวที่เออพวกเด็กๆหรือว่าคนโตเนี่ยเขาเป็นกันที่พิจิตรเนี่ยครับนะแล้วก็โอ้โหผมไปเที่ยวไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังในวัน จันทร์ตอนสองทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับเล่าสู่กันฟังขำๆสนุกๆนั่นเองนะครับเอาละครับประมาณนี้นะครับเรื่องของเอ่อวิเคราะห์ผื่นผิวหนังตอนที่สิบสองก็จบไปแล้วนะครับใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์สดกันใหม่ในวันจันทร์ตอนสองทุ่มครึ่งวันนี้หมอภูทวีไปก่อนนะครับการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันนะครับแล้วใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันนะครับที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเทอญนะครับสาธุครับสวัสดีครับ